けてみろ。絶技。
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ ตอนแรกอะ <laughs> ผมอัดคลิปไปแล้ว แล้วทีนี้เสียงมันแบบ เสียงมัน เป็นไรไม่รู้หมดเลยนะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ผมจะพากไปแล้วก็ดูภาพไปนะฮะ อาจจะไม่ตรงกันบ้างก็ขออภัยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมา อัพ สุ่มอะไรเกิดใหม่นะฮะ ที่มีกิจกรรมวันนี้ ผมจะทำอะไรหลายๆอย่างครับวันนี้ก็สุ่มตั๋วอัญเชิญ 100 ใบด้วย แล้วก็อัพ speed เพื่อ ให้ได้ 1,000 นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ร้านค้าฮะ มัน มี patch นี้นะฮะ มันจะมี refresh ตรงด้านซ้ายเห็นไหมฮะ มันสามารถดองได้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็ เอาไว้ ใช้สำหรับ การดองเพื่อทำ level support นะฮะ ก็คือพอขึ้นสัปดาห์ใหม่ปุ๊บ เราก็มากด refresh ทางด้านซ้ายมือนี่ เดี๋ยวพาไปดูนี่ฮะ แท่ง support level support ก็สามารถ มันจะมี quest ที่บอกว่าซื้อของในร้านของชำหรือ market 10 ชิ้นอะไรพวกนี้ฮะ ก็สามารถมา ดองตรงนั้นไว้ แล้วก็มากด refresh กด refresh ตรงด้านซ้ายมือเพื่อให้ มาซื้อของ ก็จะมีซื้อไอ้พวกนี้ฮะ ซื้อพวกตาพวก นี้ แล้วก็กด refresh แล้วก็ซื้อ แล้วก็ซื้อ แล้วซื้อ มันก็จะได้ level support ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ส่วน ฝั่งของ นี่ฮะ ไอ ที่ซื้ออุปกรณ์นี่ก็ดองได้เหมือนกันฮะ ที่ดอง refresh แต่ผม refresh ไปหมดแล้ว เนี่ยอีก51 นาทีอันนี้ โอเค ต่อไปเราจะไปทำคอนเทนต์ของวันนี้กัน ก่อนจะไปสุ่มกันนั้นก็ ขอกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย <laughs> ต้องมาอัดเสียงใหม่ ไป ยาวๆครับ ก็จะมี Up Speed นะฮะ ก็คือทำ ไปสุ่มพวกการ์ดอัพดาว เพื่อมาอัพดาวให้ speed ถึง 1,000 นั่นเองนะฮะ แล้วก็อันนี้ฮะ สุ่มตั๋วอัญเชิญฮะ 100 ใบ แล้วก็พวกสุ่มวัสดุวิจัย ก็จะสุ่มการ์ดอัพดาวด้วยนะฮะ ไป ดูกันอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
そんな殺気に気づかぬと思うか。
俺はお前らの求めた新人類の。ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。歯向かった者は必ず消すのが我らの。我々は数が増えすぎた。うん、先手必勝よ。
โอเคครบ100ตั๋วเรียบร้อยฮะเหมือนได้เผาด้านฟ้าเยอะอยู่นะไปดูกันดีกว่าว่าเราสามารถตัวละครพวกเผาด้านฟ้าขึ้น5ดาวได้ยังไง โอ้ได้1 ปี โอ้โห อันนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรปาชิโร่5ดาวนะ
緊張で
ตัวเหลือ5ดาวเลย ปาชิโร่คนละ ไม่ได้
ああ、C 級でも。もう俺たちなんか正義の自転車乗り。そうですね。俺いざという時にもはや愚民どもとは全く異な
อย่างที่เห็นไปนะฮะ สุ่มไป100ตั๋ว ไม่ได้อะไรสักอย่าง ไม่สามารถอัพตัวละครอะไรขึ้น5ดาวได้เลยฮะ ไป เดี๋ยวผมไปสุ่ม อะไหล่ supply แล้วก็การ์ดอัพดาวแบบจัดหนักจัดเต็ม อันนี้ ผมจะสุ่มการ์ดอัพดาวด้วยนะฮะ ต่อให้มันไม่ rate up ก็ตาม ไปชมกันยาวๆฮะ
โอเคก็ดูแค่เจ็ดอย่างเดียวไปดูก่อนว่าสามารถอัพพลังเพิ่มได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ โอเคมา ก็อันนี้เดี๋ยวค่อยอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยอันนี้เขาได้โอเค โอ้ขึ้นมาเต็มเลยอันนี้อัตรา damage โบนัสบวก3%นะ แล้วก็อันนี้ได้3อันนี้ได้3 3นะเพราะฉะนั้นมันขึ้นยาวๆน่าจะทำได้เลยโอเคไปเดี๋ยว
อันนี้สุ่มอะไหล่ไปแล้ว แล้วก็รับเวลแทง support นะ แล้วก็ ต่อไปฮะ ก็สุ่มการ์ดอัพดาวนะฮะ ต่อให้ไม่ rate up ก็ตามผมก็จะสุ่มนะฮะ ไปฮะ
99จัดเลยจัดเลยได้นะไป99ต่อไปไป189เลยฮะ โอเคครับเยี่ยมครับเอานี้ที่มี10ใบ โอเคนี่ของจริงตรงนี้มี375ไม่แย่นะ โอเคการ์ดตรงนี้มี42แล้วนะ
โอเคฮะ หลังจากที่ไปสุ่มการ์ดอัพดาวมาเรียบร้อยก็จะมาอัพ ดาวกันนะฮะ แต่จริงๆแล้วที่เห็นความเร็ว 854 อันนี้ จริงๆผมทำความเร็ว 1,000 ได้แล้วนะฮะ อันนี้ผมเอา การ์ด buff ของหมามาใส่ แต่จริงๆหมามันไม่ใช่บวก speed มันต้องเป็นของจีนอส ไปเอาของจีนอสมา ปึ๊บ นี่ฮะ ใส่ของจีนอส ที่ speed 3แถว ปึ๊บ ใส่เข้าไปนี่ฮะ speed จริงๆมัน 1,000 แล้วฮะ แต่ว่า เพราะว่า อันนี้ผมต้องอัพอันนี้ก่อน เพราะว่าอันนี้ฮะดวล real time ตอนขึ้นเดือนใหม่ของดวล real time มันจะ reset มันจะ reset ตำแหน่งยศนะฮะ ทำให้ค่า status นี่ฮะของอันดับ ขั้นต่างๆมันหายไปนะฮะ ตอน reset มันน่าจะอยู่ประมาณ ผมมองไม่เห็นอะ น่า จะลดไป 2% กับ 3% ตรงนี้ฮะ speed มันก็จะหายไปตอนต้นเดือน ตอนที่หน้ากากหวานมา อาจจะทำ 1,000 ไม่ได้เหมือนที่เห็นในทัศมากิอันนี้ฮะ ผมก็เลยต้องอัพ speed อันนี้ไปก่อน แล้วก็ผมก็จะดองนี่ฮะ ตอนนี้ speed อยู่ที่ 1,017 นะฮะ ผมก็จะดองการอัพดาวไว้ก่อนเผื่อหน้ากากหวานมาวันแรกก็ speed ยังไม่ได้ 1,000 นะฮะ ก็ ผมก็จะเก็บไว้นั่นเอง ก็จะประมาณนี้ แล้วก็รับเวล แทง support กันไปฮะ นี่ก็ถือว่าปั๊มเวล support ไปในตัวฮะ เพราะว่าเราสุ่มกัน เยอะขนาดนั้นก็ มารับ quest ตรงนี้ได้เนี่ยฮะ ก็เต็มของสัปดาห์นี้เรียบร้อยฮะ แล้วก็รับของกันไป ปึ๊บ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้กับผมด้วยนะฮะ ใครยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามนิดนึงนะฮะ จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปหน้ากากหวาน speed 1,000 ในคลิปต่อๆไปแน่นอนฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากฮะที่ติดตาม ไปแล้วฮะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ